สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มบริษัท E-san food derivery จำกัด มีทั้งหมด เจ็ด คน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุวธิดาบุญอาจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทาแจ้งพงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชกรชัยโลศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรจนา อุทลังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพพรเดชขุนทดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ ทองอุทักษ์ค่ะ
และกับผม นายนิชานนท์ปริปุณะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผังทางเดินเอกสาร บริษัท E-san food derivery จำกัดค่ะ มีทั้งหมด สาม แผนกค่ะ แผนกที่ หนึ่ง แผนกจัดซื้อ แผนกที่ สอง แผนกขนส่ง แผนกที่ สาม แผนกบัญชีค่ะ
จุดเริ่มต้นทางเดินเอกสาร เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าแผนกจัดซื้อจะทำใบสั่งซื้อขึ้นมาทั้งหมดสามฉบับฉบับที่หนึ่งจัดเก็บเข้าแฟ้มถาวรเรียงตามตัวเลข ฉบับที่สองส่งไปยังแผนกขนส่ง ฉบับที่สามส่งไปยังแผนกบัญชี
แผนกขนส่งได้รับใบสั่งซื้อและทำการไปจัดซื้อ
แผนกบัญชีได้รับใบสั่งซื้อแล้วจัดเก็บเข้าแฟ้มถาวรเรียงตามตัวเลข
แผนกบัญชีจัดทำใบเสร็จรับเงินขึ้นจำนวนสองฉบับ ฉบับที่หนึ่งจัดเข้าแฟ้มถาวรเรียงตามตัวเลข
ฉบับที่สองส่งไปยังแผนกขนส่งค่ะ ได้รับใบสั่งซื้อ ตรวจสอบกับสินค้า แนบกับใบเสร็จรับเงินและส่งไปยังลูกค้าค่ะ
ลูกค้าใช่คนสั่ง E-san food derivery ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ รวมส่งทั้งหมด หนึ่งร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
ครับ รบกวนลูกค้าเซ็นชื่อตรงนี้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับ